โหลดหนังสือในแบบ e-book และสติ๊กเกอร์ไลน์ของเพจประวัติศาสตร์เกาหลี ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
สั่งซื้อหนังสือแบบเป็นรูปเล่ม ตามไลน์แอดนี้ได้เลยครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงพระอัยยิกาในสมัยโชซอน ซึ่งก็คือย่าของกษัตริย์นั่นเองครับ จะมีใครบ้างเราไปดูกันเลยครับผม เริ่มจากพระองค์แรก คือพระพันปีจาซอง หรือราชินีชองฮีสกุลยุน พระนางเป็นมเหสีของพระเจ้าเซโจ กษัตริย์องค์ที่ 7 และเป็นพระอัยยิกาในสมัยพระเจ้าซองจง กษัตริย์องค์ที่ 9 พระนางได้ช่วยพระนัดดาว่าราชการหลังม่านในช่วงแรกที่ครองราชย์ด้วย พระนางมีศักดิ์เป็นแทวังแทบีในสมัยของพระเจ้าซองจง และเป็นผู้อาวุโสสูงสุดในฝ่ายในและราชสำนัก แล้วก็สิ้นพระชนม์ในสมัยพระเจ้าซองจงนี้เองครับ ท่านต่อมาคือพระพันปีอินซู พระนางเป็นลูกสะใภ้ของพระพันปีจาซอง แล้วก็เป็นพระมารดาของพระเจ้าซองจงด้วยนะครับ และต่อมาในสมัยพระเจ้ายอนซันกษัตริย์องค์ที่ 10 พระนางก็มีศักดิ์เป็นพระอัยยิกา และได้เป็นแทวังแทบี มากันที่ท่านต่อมาครับ นั่นก็คือพระพันปีอินฮเย หรือราชินีอันซุนสกุลฮัน มเหสีของพระเจ้าเยจง กษัตริย์องค์ที่ 8 แห่งโชซอน พระนางเป็นพระอัยยิกาพระองค์เล็กของพระเจ้ายอนซัน หรือเรียกได้ว่าในสมัยพระเจ้ายอนซันเนี่ยมีพระอัยยิกาสองท่านนั่นเองครับ นั่นก็คือพระพันปีอินซูที่เราได้กล่าวไป และพระพันปีอินฮเย ที่เรากำลังกล่าวถึง โดยพระพันปีอินซูนั้นเนี่ยเป็นพระอัยยิกาแท้ๆของพระเจ้ายอนซันใช่ไหมครับ ส่วนพระพันปีอินฮเยนั้น จะเรียกว่าเป็นพระอัยยิกาพระองค์เล็ก หรือจะเรียกว่าย่าสะใภ้ก็ได้ครับ โดยในสมัยพระเจ้ายอนซัน พระนางก็เป็นแทวังแทบี เช่นเดียวกับพระพันปีอินซู ท่านต่อมาคือพระพันปีโซซอง หรือพระราชินีอินมอกสกุลคิม มเหสีองค์ที่2ในพระเจ้าซอนโจ ซึ่งในสมัยพระเจ้าควางแฮกษัตริย์องค์ต่อมา พระนางมีศักดิ์เป็นพระมารดา แต่ทว่าก็มีเรื่องให้พระนางโดนปลด แต่ไม่นานพระเจ้าควางแฮถูกยึดอำนาจไป เหล่าขุนนางได้เชิญพระเจ้าอินโจ กษัตริย์องค์ที่ 16 ขึ้นมาครองราชย์ พระราชินีอินมอกจึงได้คืนฐานะ และได้ขึ้นสู่ตำแหน่งพระพันปีอีกครั้ง พระนางมีศักดิ์เป็นเสด็จย่าห่างๆของพระเจ้าอินโจนะครับ และในสมัยพระเจ้าอินโจ พระนางมียศเป็นแทวังแทบี มากันที่ท่านต่อมาครับ นั่นก็คือพระพันปีจาอี หรือจาอุย หรือพระราชินีชังระยอนสกุลโช พระนางเป็นมเหสีองค์ที่2ในพระเจ้าอินโจ กษัตริย์องค์ที่ 16 แห่งโชซอน และด้วยความที่พระนางและพระเจ้าอินโจพระชนมายุห่างกันมาก ทำให้พระนางมีพระชนมายุน้อยกว่าพระโอรสของพระเจ้าอินโจหลายๆพระองค์อีกครับ ซึ่งในสมัยพระเจ้าฮยอนจง กษัตริย์องค์ที่ 18 ผู้มีศักดิ์เป็นหลานเลี้ยงของพระนาง พระนางก็อยู่ในที่พระอัยยิกาและได้เป็นแทวังแทบี ซึ่งพระนางก็อายุน้อยกว่าพระพันปีที่เป็นลูกสะใภ้ของพระนางเองเสียอีกครับ ต่อกันที่พระพันปีท่านถัดมา นั่นคือพระพันปีเยซุน หรือราชินีชองซุนสกุลคิม พระนางเป็นมเหสีองค์ที่2ในพระเจ้ายองโจ กษัตริย์องค์ที่ 21 แห่งโชซอน ซึ่งซีรีส์หลาย ๆ เรื่องก็มักจะทำให้พระนางเนี่ยดูร้ายๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ตระกูลของพระมเหสีเนี่ยเริ่มเข้ามามีอำนาจในราชสำนักมากขึ้นเรื่อย ๆ แล้ว ซึ่งเมื่อพระเจ้ายองโจสวรรคตไปเนี่ยโอรสที่เป็นรัชทายาทก็ได้สิ้นไปก่อนหน้านี้ทำให้พระนัดดาขึ้นครองราชย์ต่อจากพระอัยกาของพระองค์ และราชินีชองซุนซึ่งมีอายุยังไม่มากเท่าไหร่เลยนะครับ มีอายุห่างจากหลานเลี้ยงของพระนางเนี่ยเพียง 7 ปีเท่านั้น ก็ได้ขึ้นเป็นพระอัยยิกา โดยมีตำแหน่งเป็นวังแทบี ซึ่งในสมัยของพระนัดดาเลี้ยงของพระนางนั่นก็คือพระเจ้าจองโจหรือลีซานนั้น พระนางก็พยายามซุ่มตัวเงียบไม่ทำอะไรมากนักนะครับ เพราะว่าพระนางเนี่ยอยู่คนละขั้วการเมืองกับพระนัดดาองค์นี้นั่นเอง และพระอัยยิกาท่านสุดท้ายที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้ เป็นพระอัยยิกาองค์สุดท้ายของโชซอน นั่นก็คือ พระพันปีมยองกยอง หรือราชินีอินวอนสกุลคิม พระนางเป็นมเหสีของพระเจ้าซุนโจ กษัตริย์องค์ที่ 23 และเป็นพระอัยยิกาของพระเจ้าฮอนจง กษัตริย์องค์ที่ 24 โดยพระโอรสของพระนาง คือรัชทายาทเฮโยมยองนั้น ได้สิ้นพระชนม์ไปก่อนที่พระบิดาจะสวรรคต ดังนั้นเมื่อสวามีของพระนางสวรรคตเนี่ย พระนัดดาของพระนางจึงขึ้นครองราชย์ต่อเป็นพระเจ้าฮอนจง ทำให้พระนางเนี่ยได้ขึ้นเป็นวังแทบี แล้วก็ขึ้นเป็นแทวังแทบีเลยนะครับ อยู่ในที่พระอัยยิกาของกษัตริย์นั่นเอง แต่แอบกระซิบนิดหนึ่งว่านี่ไม่ใช่ยศสุดท้ายของพระนางนะครับ เพราะในสมัยถัดไปเนี่ยพระนางก็ได้หากษัตริย์ขึ้นมาครองราชย์ต่อจากหลานพระนางที่ไม่มีทายาท พระนางก็เปลี่ยนสถานะจากพระอัยยิกากลายเป็นพระปิตุฉาแล้วก็พระมารดาเลี้ยงของกษัตริย์องค์ต่อไปแทนครับ ซึ่งก็ยังคงยศแทวังแทบีอยู่ แล้วพระนางก็สิ้นพระชนม์ในสมัยของกษัตริย์พระองค์นั้นนั่นเองครับผม สั่งซื้อหนังสือแบบเป็นรูปเล่ม ตามไลน์แอดนี้ได้เลยครับ